สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้ผอ.นะคะก็มาสอนนักเรียนเช่นเดิมนะคะ ในเรื่องของการค้นหาและใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยค่ะ เป็นวิทยาการคำนวณนะคะ ซึ่งสื่อที่ผอ.ได้ใช้ในวันนี้นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของ DLTV ค่ะ เรื่องที่เราเรียนในวันนี้นะคะ คือเรื่องการค้นหาและใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยค่ะ โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้คือการค้นหาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ค่ะ นักเรียนเห็นภาพนี้ไหมคะ ภาพนี้เป็นขนมไทยนะคะ นักเรียนคนไหนที่รู้จักขนมไทยชื่อ นี้บ้างคะ ขนมไทยตามรูปภาพนี้นะคะ นักเรียนคนไหนรู้คะ ถ้า ใครที่ไม่รู้เหมือนผอ.นะคะ นักเรียนก็น่าจะต้องไปค้นหาข้อมูลพร้อมๆกันค่ะ คำถามนะคะ นักเรียนต้องการทราบถึงความเป็นมาและวิธีทำ จะใช้คำค้นว่าอย่างไรในการค้นหาดีคะ จากรูปภาพนี้นะคะ เป็นขนมไทย มีดอกอัญชันอยู่ข้างๆด้วย ข้างนอกมีสีอะไรคะ ข้างในมีสีอะไรคะ ลักษณะเป็นยังไงคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราต้องการทราบถึงความเป็นมาและวิธีทำ จะใช้คำค้นอย่างไรในการค้นหาดีคะ อันนี้ให้นักเรียนคิดไว้นะคะ คำถามต่อไปค่ะ นักเรียนมีปัญหาในการค้นหาข้อมูลที่ใช้เวลานาน หรือผลลัพธ์ที่ไม่ได้ตรงกับการค้นหาหรือไม่ นักเรียนมีวิธีการแก้ไขอย่างไร ซึ่งเราจะมาร่วมกันทำใบงานที่ 05 ค่ะ ค้นหาคำตอบค่ะ เราจะใช้โปรแกรม Search Engine นะคะ ในการหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะคะ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนค้นหาข้อมูลโดยใช้คำค้นที่กำหนดและบันทึกผลลงในตารางนะคะ อันนี้นะคะเป็นเราจะเปิด การค้นหาของ Google นะคะ แล้วก็จะพิมพ์ข้อความกดค้นหานะคะ ผลลัพธ์เราจะหาผลลัพธ์ทั้งหมดนะคะ แล้วก็มาเลือกดูจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดนะคะ ในกรอบ สีแดงด้านล่างนะคะ ก็จะมี ผลการค้นหานะคะ อย่างเช่นเราค้นหาคำว่าวัดไทยนะคะ พอค้นเสร็จปุ๊บนะคะ ใช้เวลาค้นหาเวลาประมาณ 0.65 วินาทีค่ะ เราได้ข้อมูลได้เว็บไซต์นะคะ ของแหล่งข้อมูลถึงเท่าไหร่คะ 145 ทำไมคะ 145 ล้านรายการ เยอะไหมคะนักเรียนเยอะมากๆเลยค่ะ เราจะมาช่วยกันค้นหาข้อมูลนะคะ ด้วยการใช้คำค้นที่กำหนดแล้วก็บันทึก ลงในตารางค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการค้นหากันก่อนนะคะ ส่วนบันทึกในตารางนั้น เดี๋ยวเราค่อยเป็น ดู การบันทึกผลที่ ถ่ายวิดีโอได้ค่ะ ใบงาน 05 ค้นหาคำตอบ 1 ค้นหาข้อมูล ด้วยการใช้ คำค้นที่กำหนดแล้วก็บันทึกลงในตารางนะคะ นักเรียนก็จะมีใบงานของเรียนแล้วนะคะ ข้อที่ 1.1 ค่ะ ค้นหาคำว่าขนมไทยค่ะ แล้วก็เปิดเว็บไซต์ของ Google ขึ้นมานะคะ ในช่องของคำค้นหานะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าขนมไทยนะคะ แล้วก็กดค้นหานะคะ ผลการค้นหานะคะ ดูด้านบนนะคะ ผลการค้นหาประมาณ 48,800,000 รายการค่ะ นักเรียนก็บันทึกลงไปเท่านี้ได้เลยนะคะ 1.2 ค่ะ บุหลันด้านเมฆนะคะ ให้เราพิมพ์คำว่าบุหลันด้านเมฆนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าบุหลันด้านเมฆนะคะ แล้วก็กด ค้นหานะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ได้กี่รายการคะ มาดูกันค่ะ ผลการค้นหาประมาณ 53,600 รายการค่ะ นักเรียนก็บันทึกลงไปได้เลยนะคะ 1.3 ค่ะ พิมพ์คำว่าขนมไทยเว้นวรรคบุหลันด้านเมฆนะคะ ขนมไทย แล้วก็เว้นวรรค บุหลันด้านเมฆนะคะ แล้วก็กดค้นหาค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้กี่รายการเรามาดูกันค่ะ ผลการค้นหาประมาณ 8,600,000 รายการค่ะ ข้อต่อไปค่ะ บุหลันด้านเมฆขนมไทยนะคะ เราจะพิมพ์คำว่า บุหลันด้านเมฆแล้วก็เว้นวรรคขนมไทยค่ะ แล้วก็กด ค้นหานะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ 9,890,000 รายการค่ะ ต่อไปค่ะ 1.5 ขนมไทยบุหลันด้านเมฆนะคะ เราพิมพ์คำว่าขนมไทยบุหลันด้านเมฆแล้วกด ค้นหาค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้คือ 8,610,000 รายการค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ ค้นหาข้อมูลเพื่อตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ 2.1 ขนมบุหลันด้านเมฆประกอบด้วยสีอะไรบ้าง เราจะใช้ คำอะไรค้นหาดีคะ สีของขนมบุหลันด้านเมฆได้ไหมคะ แล้วก็เปิดโปรแกรมนะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าสีขนมบุหลันด้านเมฆค่ะ กดค้นหาค่ะ คำตอบที่ได้นะคะ เราดูที่เว็บไซต์นี้ค่ะถ้าเราเลือกเว็บไซต์ไหนก็ดูเว็บไซต์นั้นนะคะ เว็บไซต์นี้นะคะ จาก นี่นะคะบุหลันด้านเมฆนะคะ ขนมไทยเมนูบุหลันด้านเมฆชื่อเมนูนี้ดูอลังการวิธีทำง่ายๆนะคะ มีความหมายโดยรวมว่าพระจันทร์ที่ลอยอยู่ท่ามกลางหมู่เมฆ สีสันของขนมจึงเป็นสีฟ้าจากน้ำอัญชันตรงกลางเป็นสีเหลืองจากไข่แดงค่ะ สีฟ้านะคะกับสี เหลืองค่ะคำตอบที่ได้สีฟ้ากับสีเหลืองแหล่งข้อมูลจากที่ใดคะจาก www.wongnai.com ค่ะ 2.2 ค่ะ ขนมบุหลันด้านเมฆได้รับแรงบันดาลใจจากเพลงพระราชนิพนธ์ชื่อเพลงอะไรคะ เราก็มาลองค้นดูนะคะ เราก็อาจจะใช้คำสั้นๆนะคะบุหลันด้านเมฆแล้วก็ เว้นวรรค พิมพ์คำว่าเพลงพระราชนิพนธ์กันค่ะ บุหลันด้านเมฆเว้นวรรคเพลงพระราชนิพนธ์นะคะ กดค้นหาค่ะ ข้อมูลที่ปรากฏนะคะ บุหลันด้านเมฆนะคะ ได้รับแรงบันดาลใจจากบทเพลงบุหลันลอยเลื่อนหรือบุหลันลอยฟ้าค่ะซึ่งเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่2นะคะ ที่มาจากที่ไหนคะก็มาจากตรงนี้นะคะ mrmgronline.com นะคะ นักเรียนได้คำตอบครบหรือยังคะ นักเรียนบันทึกเฉพาะคำตอบที่ต้องการสั้นๆนะคะ 2.3 ค่ะขนมบุหลันด้านเมฆเป็นขนมชาววัง ใส่อยู่ในภาชนะที่เรียกว่าอะไร ถ้าเราพิมพ์คำค้นหาทั้งหมดเนี่ยก็จะยาวไปใช่ไหมคะขนมบุหลันด้านเมฆเป็นขนมชาววัง ใส่อยู่ในภาชนะที่เรียกว่าอะไร เพราะฉะนั้นเพื่อให้ง่ายนะคะการค้นหาเราก็ อาจจะใช้คำค้นว่าขนมบุหลันด้านเมฆแล้วก็ภาชนะค่ะ กดค้นหาค่ะ ก็เลือกเว็บไซต์ที่ จะมีคำตอบนะคะผอ.จะเลือกเว็บไซต์นี้นะคะ ลองดูสิคะมันเจอข้อมูลไหมคะ ขนมบุหลันด้านเมฆนะคะแม่แจ่มวิทยานะคะ ใช้ Google นะคะ วิธีทำนะคะ อ่านไปเรื่อยนะคะ ข้อที่1 2 3 4ผสมแป้ง เทอัญชันผสมคนให้เข้ากัน นำไปกองพักไว้ ข้อที่5ค่ะนำถ้วยตะไลไปนึ่งนะคะให้ร้อน แสดงว่าใส่ในภาชนะที่เราเรียกว่าถ้วยตะไลค่ะ คำค้นที่เราใช้ตะกี้จำได้ไหมคะ ขนมบุหลันด้านเมฆแล้วก็ภาชนะค่ะ ข้อมูลที่ได้จากเว็บไซต์ไหนนะคะก็ดูด้านบนนะคะ ใช้ google.com/a/nwk.ac.th ตัวนี้นะคะเป็น แหล่งที่มาของข้อมูลค่ะ นักเรียนที่บันทึกไม่ทันนะคะสามารถบันทึก ตามเฉลย ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะคะ ข้อที่1ค่ะ 1.1 1.2 1.3 นักเรียนจดหยุดวิดีโอเอาไว้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลที่ค้นเมื่อ 17 มิถุนายน 2564 นะคะ แต่ที่ผอ.ค้นให้นักเรียนดูข้อมูลจะไม่ตรงกันนะคะเพราะผอ.ค้น ในวันที่ 18 สิงหาคมค่ะ ใครไม่ทันก็หยุดวิดีโอไว้นะคะ แต่ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเรายังมีต่อนะคะ 1.4 1.5 ค่ะ หยุดวิดีโอไว้นะคะจดเสร็จแล้วนักเรียนก็กดเล่นวิดีโอต่อได้เลยค่ะ ข้อที่ 2.1 ค่ะ กดหยุดวิดีโอไว้นะคะ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วก็ กดเล่นวิดีโอต่อได้เลยค่ะ 2.2 ค่ะ กดหยุดวิดีโอไว้ได้นะคะ เมื่อนักเรียนบันทึกเสร็จแล้ว ก็กดเล่นวิดีโอต่อไปได้เลยค่ะ 2.3 ค่ะ คำถามหลังกิจกรรมนะคะ คำที่ใช้ค้นนะคะคำค้นนะคะที่ให้ข้อมูลได้ตรงตามข้อความจะมีลักษณะยังไงคะ ต้องชัดเจนเฉพาะเจาะจงแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ต้องการค้นหาใช่ไหมคะ ค่ะนักเรียนบันทึก คำตอบลงในคำถามหลังกิจกรรมในใบงานนักเรียนได้เลยนะคะ เราจะมาทำกันต่อที่ใบงาน 06 นะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 42 ค่ะ แบบฝึกหัดเรื่องการค้นหาและใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยนะคะนักเรียน เปิดขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันค่ะ คำชี้แจงนะคะ หน้าข้อความที่ถูกต้องให้เราทำเครื่องหมายถูกนะคะ แล้วก็กากบาทหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องนะคะ ในการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ นักเรียนในโรงเรียนเดียวกันส่งอีเมลขอโทรศัพท์ส่วนตัว อันนี้ถือว่าไม่ปลอดภัยนะคะ ไม่ถูกต้องค่ะ กากบาทค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ เพื่อนในกลุ่มแชทออนไลน์ ขอให้ส่งที่อยู่ปัจจุบันลงในกลุ่ม อันนี้ก็ไม่ควรให้นะคะ เพราะว่าในกลุ่มแชทออนไลน์นะคะ ข้อมูลของเราเนี่ยอาจจะส่งไปให้ผู้ที่ไม่ประสงค์ดีกับเราก็ได้รู้ข้อความของเราด้วยนะคะ ข้อนี้ไม่ถูกต้องค่ะ กากบาทค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ จากการใช้งานอีเมลส่วนตัวควรล็อกเอาท์ทุกครั้งหลังใช้งาน ถูกต้องค่ะ เพื่อป้องกันคนที่ใช้งานต่อไปนะคะ ใช้ข้อมูลส่วนตัวใช้อีเมลของเราเนี่ยส่งไปหาคนอื่นและทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องสิ่งที่ไม่ดีได้นะคะ แล้วก็อาจจะเปิดดูข้อมูลการติดต่อของเราที่อยู่ในเครื่องได้นะคะ ว่าเราส่งข้อความอะไรรับข้อมูลอะไรจากใครค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ เพื่อนในโรงเรียนถามรหัสผ่านอินเทอร์เน็ตของนักเรียนที่โรงเรียนจัดให้นะคะนักเรียนก็ไม่ควรให้เหมือนกันค่ะ กากบาทค่ะบางโรงเรียนนะคะ ก็จะมีการให้รหัสการเข้าอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนนะคะ เพื่อจะได้ทราบว่าคนที่นำรหัสนี้ไปใช้เป็นนักเรียนก นักเรียนขนักเรียนขนะคะ ซึ่งข้อมูลของนักเรียนกใช้รหัสของนักเรียนกนะคะ เข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ ข้อมูลโรงเรียนก็จะเก็บข้อมูลการใช้อินเทอร์เน็ตของนักเรียนกไว้นะคะ ว่านักเรียนได้ไปท่องเว็บไซต์ไหนใช้ข้อมูลอะไร ถ้าเรายอมให้เพื่อนใช้รหัสของเรานะคะ ก็เป็นเหมือนว่ายินยอมให้เพื่อนใช้ข้อการสืบค้นของเพื่อนทุกอย่าง การใช้อินเทอร์เน็ตของเพื่อนทุกอย่างที่ใช้ข้อมูลของเราก็จะขึ้นชื่อของเราค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ บุคคลที่เพิ่งรู้จักกันทางอินเทอร์เน็ตนัดพบนักเรียนนะคะ อันนี้ก็ไม่ควรทำค่ะ ไม่ถูกต้องค่ะ กากบาทค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ มีคนส่งอีเมลมาในเมลนักเรียนนะคะ ว่านักเรียนเป็นผู้ชนะการเล่นเกมออนไลน์ และจะได้รับเงินรางวัลให้นักเรียนส่งชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ และเลขที่บัญชีที่ต้องการโอนเงินนะคะ อันนี้ถือว่านะคะเป็นข้อมูลสำคัญนะคะ เบอร์โทรศัพท์เลขที่บัญชีนะคะ เป็นข้อมูลสำคัญ เราไม่ควรกรอกในแบบฟอร์มออนไลน์ให้กับหน่วยงานที่ไม่น่าเชื่อถือนะคะ อันนี้เราก็พบเห็นบ่อยนะคะ มีการหลอกกรอกข้อมูลของเรานะคะ แล้วก็เอาบัญชีข้อมูลของเราไปใช้นะคะ รับไปทำ ATM นะคะ ไปเปิดบัญชีรับโอนเงินนะคะทำ บัญชีในโทรศัพท์ กดเงินในโทรศัพท์ของเรานะคะ ทำให้เงินหายได้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าไม่ปลอดภัยค่ะ กากบาทค่ะ ข้อที่ 7 ค่ะ เมื่อนักเรียนรู้สึกไม่สบายใจในการใช้งานอินเทอร์เน็ตควรบอกแล้วก็ปรึกษาครูหรือผู้ปกครองถูกต้องแล้วค่ะ เครื่องหมายถูกค่ะ ข้อที่ 8 ค่ะ นักเรียนนำเงินค่าอาหารกลางวันไปเติมเงินออนไลน์เพื่อซื้อสิ่งของเสมือนจริงในเกมออนไลน์ นักเรียนหลายๆคนนะคะ โรงเรียนเราทุกคนได้รับเงินค่าอาหารกลางวันไปใช่ไหมคะ มีใครเอาไปเติม เงินออนไลน์เพื่อซื้อสิ่งเสมือนจริงในการเล่นเกมไหมคะ อันนี้ไม่ควรทำนะคะ ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะคะ นักเรียนอย่าทำอย่างนั้นนะคะ กากบาทเลยค่ะ สรุปเรื่องที่เรียนในวันนี้นะคะ การค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะคะ จะต้องใช้คำค้นที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่ต้องการค้น แล้วก็ควรค้นหาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ เช่นเว็บไซต์ขององค์กรภาครัฐค่ะ การเรียนในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ